การสร้างซอมบี้ทางการเมืองส้มผสมพันธุ์น้ำเงินในครั้งนี้ไม่ได้เป็นการแก้ไขปัญหาประเทศชาติไม่ได้เป็นการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำแต่เป็นการแก้ปัญหาตอบสนองตัณหาของตัวเองผมก็อยากถามว่านี่หรือคือระบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยที่พวกมึงอยากได้และใฝ่ฝันกันนักหนา เรื่องที่ผมจะพูดต่อไปนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องของความในใจ ของคนที่มีเจตนาที่จะ แก้รัฐธรรมนูญ แล้วก็แก้หมวด1หมวด2ผมอยากให้คนที่น่าสนใจและผมอยากจะให้ฟังมากๆมีอยู่ 2-3 คน คนหนึ่งคือคุณเนวินชิดชอบคนที่สองคุณอนุทินชาญวีรกุล และคนที่สามคือพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลท่านราชเลขาในพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10อยากจะให้ตั้งใจฟังนิดหนึ่งเพราะสิ่งที่ผมพูดไปนั้นไม่ใช่พูดโดยมโนมันเป็นคำพูดของคนที่ต้องการที่จะแก้รัฐธรรมนูญในมาตราหมวดที่1หมวดที่2จริงๆเขาเล่าเบื้องหน้าเบื้องหลังบนเวทีสาธารณะ ผมเคยพูดเรื่องนี้มานานแล้วแต่ก็มีคนเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างไม่เป็นไรเพิ่นวันนี้เนี่ยมีหลักฐานโจ่งแจ้งผมก็เลยต้องมาเล่าให้ฟังเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว19กันยายน2568ที่ห้องริมน้ำมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ ได้มีการจัดกิจกรรมรำลึกครบรอบ19ปีการรัฐประหาร19กันยายน2549และครบรอบ5ปีการชุมนุมใหญ่ที่ท้องสนามหลวงของกลุ่มเยาวชน19กันยายน2563โดยการเสวนาเรื่อง4เดือนนี้ชี้ชะตาการเมืองไทย คือ4เดือนที่ พรรคภูมิใจไทยรับปากกับพรรคประชาชนว่าจะยุบสภา คนร่วมเข้าเสวนาคือนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าซึ่งเป็นเจ้าของตัวจริงของพรรคประชาชนคนที่สองคือคุณณัชนนท์ไพโรจน์อดีตแกนนำแนวร่วมธรรมศาสตร์และผู้ต้องหาคดีอาญากฎหมายมาตรา112คนที่สามนายยิ่งชีพอัชฌานนท์ผู้อำนวยการโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนหรือ iLaw ซึ่งเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่า iLaw นั้นก็เป็นกลุ่มกฎหมายที่ไม่เอาสถาบันกษัตริย์เช่นกัน ในเวทีนี้น่าสนใจมากนายธนาธรเปิดเผยถึงเบื้องหลังการเมืองที่หลายคนสงสัยซึ่งก็แสดงเห็นถึงจุดยืนของนายธนาธรกับพรรคประชาชนที่น่าตกใจในหลายเรื่องด้วยกันท่านผู้ชมตามผมมาครับการเมืองไทยกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญ ที่สำคัญการตัดสินใจพรรคการเมืองต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มีการจับมือกันระหว่างพรรคภูมิใจไทยที่มีเสียงเพียง68เสียงซึ่งน้อยกว่าพรรคประชาชนพรรคอันดับหนึ่งที่มีเสียงสสมากถึง 143 เสียงเพื่อจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยที่นำโดยนายอนุทินชาญวีรกุล การตัดสินใจดังกล่าวไม่เพียงสร้างความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งสำคัญแต่ยังก่อให้เกิดแรงสั่นสะเทือนและคำถามมากมายให้กับสังคมว่าการตัดสินใจดังกล่าวถูกมองว่าตั้งอยู่บนความเสี่ยงครั้งใหญ่เพราะก่อนหน้านี้เป็นเรื่องที่จะจินตนาการไม่ได้เลยก็คือพรรคส้มหรือพรรคประชาชนที่แสดงจุดยืนว่าเป็นพรรคปฏิปักษ์กษัตริย์นิยมหรือที่เขาเรียกว่า anti royalist จะสามารถจับมือกับพรรคภูมิใจไทยที่แสดงตัวว่าเป็นพรรคนิยมสถาบันกษัตริย์หรือ royalist ได้ซึ่งพรรคภูมิใจไทยนั้นได้โหนเจ้าโหนสถาบันกษัตริย์มาตลอดเวลาในการต่อสู้ทางการเมืองมีการทำบันทึกข้อตกลงหรือที่เรียกว่า Memorandum of Agreement MOA ซึ่งมีรายละเอียดจำนวน 5 ข้อที่ผูกมัดเอาไว้ข้อที่ 1 นายกรัฐมนตรีคนใหม่ต้องยุบสภาผู้แทนราษฎรภายใน 4 เดือนนับตั้งแต่วันที่ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาข้อ 2 ข้อ 3 เงื่อนไขจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่และครม.ชุดใหม่ต้องจัดให้มีการออกเสียงประชามติโดยผูกเงื่อนเวลาให้ไม่เกินกว่าวันลงคะแนนเสียงเลือกตั้งสสข้อ 4 เพื่อสร้างหลักประกันว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่จะยุบสภาผู้แทนราษฎรภายใน 4 เดือนจริงพรรคภูมิใจไทยต้องไม่ดำเนินการใดๆวิธีการเพื่อทำให้เป็นรัฐบาลเสียงข้างมากข้อ 5 พรรคประชาชนยืนยันเป็นฝ่ายค้านต่อไปโดยจะทำหน้าที่ตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลชุดใหม่อย่างเต็มที่และจะไม่มีบุคคลใดจากพรรคประชาชนไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีสรุปง่ายๆคือธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจพรรคส้มและพรรคประชาชนนั้นตั้งเป้าหมายสูงสุดว่าต้องปลดล็อกรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันรวมถึงการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งพรรคส้มเห็นว่าเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการพัฒนาประชาธิปไตยของประเทศอย่างรุนแรงท่านผู้ชมครับผมเอาเรื่องนี้มาเล่าไม่ได้ใส่สีเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนายธนาธรเริ่มด้วยการสัมมนาด้วยการชี้ให้เห็นถึงเดิมพันครั้งสำคัญในการตัดสินใจทางการเมืองที่ผ่านมาว่าประตูที่จะนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญ 2560 นั้นประตูนี้มีประตูนี้ประตูเดียวคือการทำให้ได้เสียงสว1ใน3หรือประมาณ70เสียงจากสวทั้งหมด200เสียงที่เป็นสวสีน้ำเงินกว่าค่อนโดยมากถึง138ถึง140เสียงด้วยเหตุนี้นายธนาธรจึงกล่าวว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีที่ผ่านมาไม่ได้วัดกันที่ความรู้ความสามารถหรือความดีงามในอดีตแต่วัดที่ว่าใครจะนำไปสู่การเปิดประตูการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้มากกว่ากันธนาธรพูดอย่างนี้ครับการตัดสินใจของพรรคประชาชนตั้งมั่นอยู่บนความเสี่ยงคือมันต้องมี take risk กันว่าประตูที่นำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญมันมีประตูนี้ประตูเดียวจะเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงมันไม่มีประตูอื่นถ้าจะแก้รัฐธรรมนูญคุณต้องมีสว เลือกนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ไม่ใช่เลือกว่านายกรัฐมนตรีคนไหนเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถมากกว่ากันไม่ได้เลือกว่านายกรัฐมนตรีคนไหนในอดีตทำอะไรบ้างไม่ได้เลือกนายกรัฐมนตรีคนไหนว่ามีจริยธรรมคนไหนทุจริตหรือคอร์รัปชันมันเลือกจากเหตุผลว่าใครจะนำไปสู่การเปิดประตูการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้มากกว่ากันเพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้ฐานคิดนี้ยึดมั่นว่าเราต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญถ้าเรายืนตรงนี้มันต้องตัดสินใจแบบนี้ถ้ายืนตรงนี้มั่นนะฮะเพราะไม่มีกุญแจไม่ได้คุณไม่ได้เป็นคนถือกุญแจเขาเป็นคนถือกุญแจถามว่าในเมื่อคุณไม่ได้ถือกุญแจเขามีสิ่งที่คุณต้องการคุณก็มีสิ่งที่ต้องการมันก็ต้องแลกเปลี่ยนกัน
ประตูที่จะนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญมันมีประตูนี้ประตูเดียว จะเสี่ยงหรือไม่เสี่ยง มันไม่มีประตูอื่น ถ้าจะแก้รัฐธรรมนูญคุณต้องมีสว เลือกนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ไม่ใช่เลือกว่า นายกรัฐมนตรีคนไหน เป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถมากกว่ากัน ไม่ได้เลือกว่านายกรัฐมนตรีคนไหน ในอดีตทำอะไรไว้บ้าง ไม่ได้เลือกนายกรัฐมนตรีว่าคนไหนมีจริยธรรมคนไหนทุจริตคอร์รัปชันไม่ใช่ มันเลือกจากเหตุผลว่าใครนำไปสู่การเปิดประตูการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้มากกว่ากัน ในเมื่อคุณไม่ได้ถือกุญแจ เขามีสิ่งที่คุณต้องการ คุณก็มีสิ่งที่เขาต้องการ มันก็แลกเปลี่ยนกัน มันก็ take risk กัน เป็นการตัดสินใจเสี่ยง นะฮะเพื่อหยิบกุญแจดอกนั้นมา ไขกรเรื่องรัฐธรรมนูญไม่งั้นแก้ไม่ได้
ท่านผู้ชมจะเห็นได้ชัดว่าการสร้างซอมบี้ทางการเมืองส้มผสมพันธุ์น้ำเงินในครั้งนี้ไม่ได้เป็นการแก้ไขปัญหาประเทศชาติไม่ได้เป็นการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำปัญหาพรมแดนไทยเขมรหรือปัญหาเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันที่กัดกินประเทศไทยจนเน่าเฟะแต่เป็นการแก้ปัญหาตอบสนองตัณหาของตัวเองล้วนๆตอบสนองยังไงถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม เรามาที่ฝั่งภูมิใจไทยต้องการแก้ปัญหาเรื่องเขากระโดงเรื่องหัวสวที่กำลังเป็นคดีความกันอยู่รวมไปถึงการปูทางไว้สำหรับการเลือกตั้งครั้งหน้าที่ตัวเองจะดูดสสบ้านใหญ่จากพรรคอื่นทั้งพรรคทั้งเพื่อไทยประชาธิปัตย์รวมไทยสร้างชาติเข้ามารวบรวมคะแนนเสียงให้ได้มากที่สุดส่วนฝั่งพรรคส้มต้องการเสียงสว1 ใน 3ที่จะสนับสนุนการเปิดประตูไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับซึ่งรวมทั้งมาตรา 1 และมาตรา 2 ที่เกี่ยวกับอธิปไตยและสถาบันพระมหากษัตริย์โดยตรงรัฐธรรมนูญมาตรา 1 ระบุว่าประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ ส่วนมาตรา 2 ระบุว่าประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขคุณธนาธรในการจัดกิจกรรมพูดครั้งนี้อย่างชัดเจนว่าเล่นการเมืองมา7 ปีไม่เคยมีอำนาจต่อรองทางการเมืองมากขนาดนี้มาก่อนเขาพูดอย่างนี้ครับผมอยู่การเมืองมา7 ปีมันไม่มีวินาทีไหนที่เรามีอำนาจต่อรองทางการเมืองถึงขนาดนี้ได้เลยกุญแจมันแค่ไขครั้งเดียวถ้าผ่านกระบวนการนี้มันไม่ผ่านสวอีกถ้ายกมือรอบนี้ได้มันเปิดหีบแล้วกลับมาปิดไม่ได้อีกมันย้อนกลับมาไม่ได้อีกแล้วถ้าเกิดว่าใครคิดว่ามีทางเลือกที่นำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญได้จริงก็อยากจะฟังเหมือนกันเพราะผมมองไม่เห็นการใช้1 ใน 3ของสวมันแค่รอบนี้รอบเดียวไม่ต้องกลับมาอีกมันรอบเดียวเพราะว่าสวที่พรรคประชาชนหัวมานั้นก็มีอยู่จำนวนหนึ่งแต่ไม่มากพอต้องพึ่งสวในสายสีน้ำเงินคือสายภูมิใจไทยด้วยเหตุนี้นายธนาธรจึงกล่าวว่าขอปกป้องคดีหัวสวสีน้ำเงินและกรณีฮุบที่ดินของเขากระโดงที่เชื่อมโยงกับผู้บริหารที่อยู่ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังของพรรคภูมิใจไทยอย่างหน้าด้านๆและผมพูดได้ว่าบัดซบที่สุดอ้างว่ากรณีเขากระโดงถ้ามีความผิดจริงทำไมรัฐบาลเพื่อไทยถึงไม่สั่งการให้การรถไฟแห่งประเทศไทยฟ้องร้องเอาผิดธนาธรพูดอย่างนี้ครับเขากระโดงเอาจริงๆแล้วมันอยู่ที่การรถไฟเพื่อไทยเป็นรัฐบาลมาตั้งนานแทบบังคับให้การรถไฟถ้ามันผิดจริงการรถไฟฟ้องไปนานแล้วนี่ไม่ได้ฟ้องถ้าผิดจริงชาวบ้านแถวนั้นก็ผิดเหมือนกันหมดมันไม่ได้มีแปลงเดียวในข้อที่จริงแล้วเรื่องนี้เป็นปัญหาคาราคาซังมาตั้งแต่ปี 2513 หรือ 54 ปีที่แล้วจนกระทั่งมีการนำคดีสู่ศาลยุติธรรมต่อสู้กันถึงศาลอุทธรณ์และฎีกาพร้อมกับมีคำพิพากษาเป็นที่สุดถึง3ฉบับประกอบด้วยคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 4842-876/2560 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 8027/2561 และคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 3 คดีหมายเลขแดงที่ 1112/2563 ซึ่งผลของคดีนั้นศาลท่านวินิจฉัยอย่างชัดเจนแจ้งว่าที่ดินตามแผนที่แสดงเขตที่ดินของกรมรถไฟแผ่นดินสายนครราชสีมาถึงอุบลราชธานีตอนแยกที่ย่อยศิลาตำบลเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์กิโลเมตรที่ 375+650 นั้นเป็นส่วนหนึ่งของพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตสร้างทางรถไฟต่อจากนครราชสีมาถึงอุบลราชธานีลงวันที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2462 โดยเฉพาะคำพิพากษาฎีกาที่ 8027/2561 มีการระบุข้อเท็จจริงเป็นที่ยุติว่านี่คือคำพิพากษานะครับเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2462 มีประกาศพระราชกำหนดเขตสร้างทางหลวงต่อจากนครราชสีมาถึงอุบลราชธานีให้กรมรถไฟหลวงเริ่มลงมือตรวจและวางแนวรถไฟทางรถไฟอันแน่นอนช่วงตั้งแต่นครราชสีมาถึงอุบลราชธานีให้แล้วเสร็จภายใน2ปีนับจากประกาศที่ดินตามแผนที่ที่แสดงเขตที่ดินกรมรถไฟแผ่นดินสายนครราชสีมาถึงอุบลราชธานีตอนแยกไปที่ย่อยศิลาตำบลเขากระโดงบุรีรัมย์กิโลเมตรที่375ถึง650เป็นส่วนหนึ่งของพระราชกำหนดเขตสร้างทางหลวงต่อจากนครราชสีมาถึงอุบลราชธานีวันที่8พฤศจิกายน 2562 ผมเอารูปขึ้นดูนะฮะที่ล้อมกรอบสีแดงนั่นแหละเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากคำพิพากษาของสามศาลจนถึงปัจจุบันจึงมีความพยายามจะเตะถ่วงการบังคับคดีและการปฏิบัติตามคำพิพากษาเท่านั้นไม่ใช่การที่การรถไฟไม่ฟ้องอย่างคุณธนาธรเหตุผลอย่างใดถือว่าเป็นการโกหกบิดเบือนข้อเท็จจริงอย่างร้ายกาจยิ่งไปกว่านั้นคำพูดของนายธนาธรเมื่อวันศุกร์ที่แล้วมันทำให้นึกถึงคดีการบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติฝั่งป่าซ้ายแม่น้ำภาชีอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีของตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจที่เกี่ยวข้องตั้งแต่นางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจแม่ของธนาธรนางชนาพันธ์จึงรุ่งเรืองกิจพี่สาวธนาธรรวมไปถึงธนาธรรวมกันแล้วกว่า 2,154 ไร่ซึ่งชัดเจนว่าที่ดินดังกล่าวตั้งอยู่ในเขตป่าไม้ถาวรฝั่งป่าฝั่งซ้ายแม่น้ำภาชีโดยกรมที่ดินมีคำสั่งเพิกถอนนส.3 กไปแล้วแม้ว่าศาลปกครองกลางพิพากษากรมที่ดินชดใช้ค่าเสียหายแก่นายธนาธร 4.9 ล้านบาทแต่คดีอาญาฐานบุกรุกป่าสงวนยังไปไม่ถึงศาลยุติธรรมเสียทีทั้งที่อัยการตีสำนวนคืนมาที่พนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติตั้งแต่ปีที่แล้วส่วนเรื่องการหลับตาฟอกขาวสวสีน้ำเงินหวังใช้เป็นบันไดไต่ไปแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับนั้นคือการฮั้วการคัดเลือกสวที่คนเขารู้ทั้งบ้านทั้งเมืองว่าพรรคภูมิใจไทยอยู่เบื้องหลังในการจัดการเพื่อยึดองค์กรอิสระต่างๆให้อยู่ภายใต้อำนาจของตัวเองจนเรียกได้ว่าสามารถกดปุ่มได้เพราะสวที่ตัวเองฮั้วเข้ามานั้นมีอยู่140กว่าเสียงซึ่งคำพูดเมื่อวันศุกร์ที่แล้วของธนาธรก็ยอมรับว่าสาเหตุที่โหวตให้อนุทินเป็นนายกนั้นเป้าประสงค์หลักเพื่อแลกเปลี่ยนกับการที่พรรคภูมิใจไทยสามารถสั่งการให้สว1ใน3จากทั้งหมด200คนเปิดไฟเขียวให้มีการแก้รัฐธรรมนูญได้ทั้งฉบับโดยไม่ต้องสนใจว่าสวสีน้ำเงินเหล่านี้ได้มาจากขบวนการแบบอ้างยี่ซ่องโจรสมคบกันยึดอำนาจในองค์กรอิสระที่มีผลต่อการปกครองประเทศผ่านสภาสูงธนาธรพูดอย่างนี้ครับผมจะอ่านให้ฟังแบบคำต่อคำหัวสวนี่ยิ่งหนักใหญ่เลยใครเป็นรัฐบาลก็ไม่เกี่ยวข้องมาอยู่ที่กกต.
รัฐบาลเกี่ยวอย่างเดียวคือคดีอาญาไม่ได้เกี่ยวการถอดถอนสวจะถอดถอนสวก็ต้องไปใช้กลไกกกต.และถ้าคุณเชื่อว่ากลไกกกต.มันเป็นของเขาอยู่แล้วแล้วใครเป็นรัฐบาลมันก็เป็นของเขาอยู่แล้วที่จะนำไปสู่การถอดถอนสวจริงๆแล้วจะล้มสวแล้วอะไรถ้าเขาถือกกต.อยู่แล้วถ้าคุณเชื่อแบบนั้นไม่ว่าใครเป็นรัฐบาลเขาก็ถือว่ากกต.อยู่แล้วคดีอาญาที่ต้องกระทำการผ่านกระบวนการ DSI กว่าจะจบโน่นจบนี่ดีไม่ดีสวหมดวาระไปแล้วไม่รู้คดีอาญาจะถึงศาลฎีกาหรือเปล่าคำพูดธนาธรบ่งชี้ว่าคุณก็รู้ทั้งรู้ว่าสวสีน้ำเงินที่ได้มาจากกระบวนการที่ไม่ถูกต้องกระบวนการอันชั่วร้ายแต่ยินยอมพร้อมใจใจสวชุดนี้เดินหน้าเปิดทางมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญกระทำความชั่วต่อไปโดยคุณไม่สนใจความถูกหรือความผิดเลยคุณไม่สนใจว่าคุณกัดกระดุมเม็ดแรกก็ผิดเสียแล้วแต่ตัวคุณยังดื้อด้านกัดกระดุมเม็ดต่อต่อไปให้ผิดไปเรื่อยๆเพียงเพื่อหวังว่าตัวคุณธนาธรและพรรคประชาชนจะบรรลุถึงเป้าหมายคือการแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับเพื่อปฏิรูปหรือล้มสถาบันหรือเปลี่ยนแปลงประเทศไปในแนวทางที่คุณเชื่อวิธีการนี้เป็นการดันทุรังฝืนธรรมชาติไปเช่นนี้มันถูกต้องหรือยังไงหรือจริงๆแล้วมันจะนำประเทศไทยและสังคมไทยดำดิ่งไปสู่วัฏจักรของวิกฤตการณ์ที่นับวันจะแก้ไขได้ยากขึ้นไปเรื่อยๆกันแน่นี่ผมยังไม่พูดถึงความบัดซบในเรื่องการที่นายอนุทินนายกรัฐมนตรีฮุบเอาทางสาธารณประโยชน์มาสร้างเป็นรันเวย์สนามบินขนงพระตำบลขนงพระอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเพื่อเอื้อธุรกิจสนามกอล์ฟของครอบครัวชาญวีรกุลซึ่งไม่ว่าจะแก้ตัวยังไงนายอนุทินก็ยากที่จะดิ้นหลุดเพราะเมื่อย้อนไปเอกสารการขออนุญาตใช้พื้นที่สนามบินเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2567 ครับมีชื่อผู้ยื่นขอใช้คือนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในขณะนั้นเป็นการขอในนามส่วนตัวมอบอำนาจให้พลอากาศตรีนิพนธ์โพเจริญเป็นผู้ดำเนินการแทนท่านผู้ชมครับคุณอนุทินครับคุณธนาธรครับนี่คือการรู้แก่อำนาจนายอนุทินถึงขนาดเอาที่สาธารณะมาสร้างเป็นรันเวย์ส่วนตัวเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อครั้งยังเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งในเวลานี้นายอนุทินได้เลื่อนตัวเองมาเป็นนายกรัฐมนตรีและก็พ่วงรัฐมนตรีมหาดไทยเข้าไปด้วยแต่สิ่งที่คุณทำเอาไว้ไม่ได้เลือนหายไปยังปรากฏหลักฐานอยู่ชัดๆผมเอาเอกสารขออนุญาตใช้ทางสาธารณะเพื่อเป็นรันเวย์สนามบินที่นายอนุทินมอบอำนาจให้ตัวแทนไปยื่นต่ออบต.ขนงพระให้ดูนะครับสรุปท่านผู้ชมครับคุณอนุทินครับคุณเนวินครับและท่านราชเลขาครับพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลครับปฏิบัติการซอมบี้ทางการเมืองด้วยการผสมพันธุ์ระหว่างพรรคส้มกับพรรคสีน้ำเงินครั้งนี้แท้จริงแล้วเป็นเพียงแค่การแลกเปลี่ยนผลประโยชน์เพียงชั่วครั้งชั่วคราวระหว่างกลุ่มนายธนาธรกับกลุ่มนายเนวินโดยหาข้ออ้างในการแก้ไขวิกฤตประเทศเพื่อนำไปสู่การเลือกตั้ง การแก้ไขรัฐธรรมนูญตามใจตัวเองเท่านั้นจะต้องสูญเสียเงินอีกหลายพันล้านและหมื่นล้านการทำภารกิจดังกล่าวด้วยเหตุนี้นายธนาธรจึงต้องเอาสีข้างเข้าถูออกมาแก้ต่างฟอกขาวเรื่องที่ดินเขากระโดงและคดีหัวสวเพื่อปลอบใจและสร้างความชอบธรรมในการผสมพันธุ์อันพิลึกพิลั่นครั้งนี้ให้ดูดีที่สุดคุณไม่สนใจเรื่องปัญหาประเทศชาติไม่ว่าจะเป็นเรื่องความมั่นคงเศรษฐกิจสังคมการเมืองรวมทั้งชีวิตของพี่น้องประชาชนในระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวจะเป็นยังไงช่างมันสนใจแต่เพียงว่ากูจะเอาอย่างที่กูอยากได้แบบนี้ผมก็อยากถามว่านี่หรือคือระบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยที่พวกมึงอยากได้และใฝ่ฝันกันนักหนา